ลาบโล อืมอืม ผักขาวตอง อืมอืม
เดี๋ยวกรอบ
อืม มีหยอดกอกเลยนี่ อืม นะครับ อันนี้แม่ฮักหน้าวอกนี่แม่ฮักหน้าวอกนี่ นี่ นี่แม่ฮักหน้าวอก อืม อืม อืมข้าวขาวตองเนาะ ผมข้าวอุ่นก็มาอืมอืม หยอดกอกเนี่ย นี่รสต่างเฟิง รสต่างเฟิงตรงนี้ นี่ ข้าวตองหมดอ่ะ ข้าวเต็มได้กับลาบเนี่ย ครับโลก เอามา อืมกุยเอ้ย ดอก เหมาะ ครับ เข้ากันเนอะ ลาบลาบ โอ้มีความสุขกินข้าวแรงแล้วเรียกการยังงานกินข้าวแรงแล้ว ไม่กินอย่างกินข้าวแรงแล้วเข้านอนดูโอ้มีความสุข ชีวิตชิวๆแบบชิวๆ กินเศรษฐกิจพอเพียง อืม ทำไมกี้แม่เอาโทรศัพท์กล ได้ละนี่ได้เหี่ยว ถ่ายคลิปจะดีแมวโทรศัพท์กดเนี่ยเออเว้ย เริ่มใหม่พออิ่มมันนี่ อืม อืม ลาบครับลาบ ข้าวตองอยู่ไหนข้าวตองนี่ ข้าวตอง <coughs> แบบกอก เข้า นี่ ข้างต่างเฟืองเลยงด อืม อืม เข้า เขาอุ่นกันเนาะ หมดอิ่มเลย ลองลองมานะลอง ลองมานะเอ้า ดีเจจังไงอ่ะ ไปไหน ดู อืม โอ้อิ่มนะ ดู กำ หอมกำเด้อ อืม ดู อืม เขาตองไหน อืม เออ บักแก้ว แก้วเจ๊ตู้เย็นนั่นน่ะ เออ เรื่องนะเว้ย